ตอนนี้ค่ะจิ๊บกำลังมองหาบ้านแล้วก็ออฟฟิศค่ะยังเลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะซื้ออะไรดี แต่สุดท้ายไปทำการบ้านมา ไปเจอโครงการหนึ่งมาค่ะ ซึ่งเป็นได้ทางที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้งออฟฟิศที่สำคัญสามารถลงทุนปล่อยเช่าได้ด้วย โครงการสวยน่าสนใจมากๆ ใครที่กำลังสับสนนักธุรกิจที่กำลังหาอสังหานะคะ ที่เป็นได้ทั้งบ้านแล้วก็ออฟฟิศนะคะ ตามไปชมกันค่ะว่าจะน่าสนใจและมี checklist ในการซื้ออสังหาให้คุ้มทุนยังไงนะคะ ตามจิ๊บไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีครับผมคิมนะครับจากเพจคิม Property Life ครับก็เป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประสบการณ์มากกว่า 10 ปีครับ
ตอนนี้นะคะจิ๊บกำลังมองหาบ้านแล้วก็ออฟฟิศเป็นของตัวเองค่ะ สุดท้ายไม่ใช่เรื่องจิ๊บๆเลยนะคะ พอตัวเองจะซื้อนะคะ ก็เลยเชิญคุณคิม Property Life มาช่วยดูอสังหาที่จิ๊บเล็งไว้อยู่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Private Nirvana MATII นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นสถานที่จริงเหมือนสตูดิโอไหมคะ
เหมือนอะไรฮะ
รู้สึกเหมือนออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆนะคะ เป็นทั้งบ้านแล้วก็เป็นทั้งออฟฟิศด้วยนะคะ ตามคอนเซปต์ Urban Life Urban Home นะคะจิ๊บว่ามีความน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ checklist ในการซื้ออสังหาทั้งอยู่เอง แล้วก็ทั้งเป็นออฟฟิศแล้วก็ให้คุ้มค่ากับการลงทุนให้เหมาะกับนักธุรกิจสมัยใหม่นะคะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆนะคะ สามารถเอา checklist นี้นะคะ ไปช่วยในการตัดสินใจซื้ออสังหาได้ด้วยค่ะพี่คิม checklist อย่างแรกในการซื้ออสังหาในช่วงนี้ค่ะจิ๊บว่ามันคือเรื่องของ financial ของจิ๊บมองเป็น 2 อย่าง คือเรื่องของการกู้สินเชื่อเพื่อมาซื้ออสังหา โดยปกติแล้วถ้าเป็นออฟฟิศอาคารพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเบี้ยจะค่อนข้างสูง ในมุมมองของดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้พี่คิมมันเป็นช่วงขาขึ้น มีความกังวลมากเลยสำหรับพี่คิมแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในสัดส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับมุมของการเป็น home loan เนาะจะไม่ได้ขึ้นเป็นสัดส่วนเท่ากับดอกเบี้ยตามนโยบายนะครับเอาจริงมันขึ้นถือว่าน้อยมากเป็นที่ต่ำกว่ารวมถึงนะครับหากเราดูเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในพื้นที่ที่ทำเลเติบโตดีๆเนี่ยเติบโตต่อปี
ค่ะ
10% อย่างเงี้ยยังไงเนี่ยอัตราการเติบโตของราคาอสังหามากกว่าตัวดอกเบี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ที่ไปทำการบ้านมาพี่คิม คือโครงการ Private Nirvana MATII นะคะราคาเริ่มต้นประมาณ
อืม
25 ล้านเนาะซึ่ง 25 ล้านเนี่ยถ้าจะไปซื้อคอนโดในเมืองเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยก็อาจจะไม่เหมาะ ถ้าไปซื้อตึกที่เป็นตึกทั้งตึกเลยเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน แล้วปกติการออกแบบอสังหาที่เป็นเฉพาะเจาะจง
อืม
อย่างเช่นจะเป็นออฟฟิศเลย หรือจะเป็นบ้านเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ match กับเรา พอมันเอาเรื่องของ financial มาครอบว่าเฮ้ยมันสามารถกู้อสังหาที่เป็นแบบ home loan ได้ ดอกเบี้ยตอนนี้เฉลี่ยจริงๆ ถ้า 3% เครดิตดียังพอหาได้ แล้วผ่อนล้านละประมาณ 3,500 ถึง 7,000 เพราะฉะนั้นค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันจะ average เฉลี่ยประมาณแบบ 70,000 ไปจนถึง 200,000 อันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคนเนาะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยถ้าเกิดมันสามารถ แบ่งอสังหาที่เป็นที่อยู่อาศัยได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นออฟฟิศได้ครึ่งหนึ่งหรือสามารถเป็น commercial ที่สามารถปล่อยเช่าได้เนี่ยจิ๊บว่าอันเนี้ยมันมีความน่าสนใจค่ะ checklist ข้อที่ 1 ของจิ๊บคือเรื่อง financial แน่นอนมันจะพ่วงมาเรื่องของข้อที่ 2 คือเรื่องของ location location แน่นอนค่ะ มันจะมีเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างที่เราจะมองถ้าเป็นที่อยู่อาศัยบางคนอยากจะได้เป็นโซนที่อยู่อาศัยเลย แต่พอมันมีความเป็นออฟฟิศมันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ทั้งเรื่องของการใช้รถยนต์ BTS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เป็นพนักงานเนาะมาเดินทางใน location นั้นๆเนี่ยต้องสะดวกด้วยค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงถนนลาดปลาเค้าเป็นถนน4เลนที่เชื่อมกับถนนเส้นใหญ่อย่างเช่นประเสริฐมนุนกิจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของรามอินทราซึ่งเป็นถนนเส้นใหญ่ทั้งคู่และการ flow ของรถเนี่ยค่อนข้างง่ายถึงนะครับรถไฟฟ้าที่ใกล้เคียงเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับสีชมพูอยู่ตรงรามอินทราแล้วก็สีเขียวเนี่ยคือตรงพหลโยธินนะครับและในอนาคตเนี่ยจะมีเส้นสีน้ำตาลตรงประเสริฐมนุนกิจอีกด้วยนะครับแล้วก็ไม่นับเรื่องของโครงสร้างอุโมงค์ทางด่วนขั้นที่3อีกครับ
ค่ะ จากโครงการนะคะห่างจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีลาดปลาเค้านะคะ3กิโลค่ะส่วนสายสีเขียวค่ะเป็นสถานีบางบัวหรือทุกคนคุ้นชินคือสถานีศรีปทุมนะคะก็ห่างจากโครงการอยู่ที่ประมาณ4กิโลค่ะแล้วก็ตัวต่อมาคือเรื่องของฟังก์ชันค่ะคือปกติเวลาที่เราไปดูบ้านบ้านก็จะมีความเป็น2ชั้นแล้วก็เป็น area ที่เอาไว้พักผ่อนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการออกแบบต่างๆเนี่ยไม่ได้เอื้อต่อการทำออฟฟิศแต่อย่างที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ชั้น2ของตึกนะคะซึ่งอันนี้ถ้าให้พูดว่าเป็น urban home ละกันด้วยความที่ตึกเนี้ยค่ะอย่างแรกเลยที่จิ๊บดูเรื่องที่จอดรถปกติเพื่อนมาเยอะอยู่แล้วมีปัญหาที่จอดรถอยู่แล้ว
ใช่ ปกติถ้าเป็นอสังหาจำพวก
ถ้าไปบ้าน
Office Building เนี่ยนะครับยังไงก็มีหนึ่งคืนพนักงานเนาะทีมงานมาทำงาน
ค่ะ ค่ะ ที่จอดรถของที่นี่นะคะ provide ไว้ถึง 8 คันสำหรับ1 unit นะคะก็คือภายในตัว unit เองเนี่ยประมาณ 6 คัน แล้วด้านหน้าอีก 2 คัน และที่สำคัญแขกไปใครมาไม่ต้องไปโอ้โหจอดริมถนน มีที่จอดรถส่วนกลางให้ถึง 45 คันค่ะนี่ก็สะดวกมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งคือจิ๊บรู้สึกว่าการอยู่เป็นแบบตึกแถวโฮมออฟฟิศอะมันรู้สึกแบบโหมันอึดอัดอะด้วยสองข้างที่มันผนังติดกัน แต่ที่นี่ค่ะมันมีช่องบันไดที่เขาดีไซน์ไว้เลย ประโยชน์อย่างแรกคือถ้าเราจะเป็น commercial อยากจะปล่อยเช่า มันสามารถแบบเดินขึ้นมาได้ สมมติเป็นร้านกาแฟเก๋ๆก็เดินขึ้นมาชั้น2ได้ หรือจะเป็นสตูดิโอหรือจะเป็นร้านตัดสูทอย่างเงี้ย
อืม
มันสามารถให้ลูกค้าเดินขึ้นมาได้เลย หรือถ้าเกิดจะใช้ลิฟต์ค่ะที่นี่มีลิฟต์เพราะว่าสูงถึง 4.5 ชั้น มีชั้นลอยด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีลิฟต์บริการไว้ให้ มีสแกนนิ้วล็อกชั้น
อืม
ซึ่งอันนี้เป็น security พื้นฐานที่จิ๊บมองว่ามันมีความสำคัญมากระหว่างออฟฟิศกับเรื่องของที่อยู่อาศัย แล้วก็ material ที่เนี่ยคืออย่างที่เราเห็นนะคะ material ที่นี่จะค่อนข้างออกแบบในโซนออฟฟิศชั้น 1 ชั้น 2 ให้เป็นพื้นที่ออฟฟิศจริงๆ ใช้หินสังเคราะห์ที่มีความทนทาน ใช้กระจกที่กันเสียง การออกแบบคือมันเหมาะสำหรับการใช้งานแบบใครไปใครมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันทนทาน แต่ในขณะเดียวกันพอชั้น 3 ชั้น 4 ฟังก์ชันมันจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้าน มันก็เลยจะมีความ homey พื้นก็เปลี่ยนเป็น engineering wood มีความเป็นบ้านมากยิ่งขึ้น มีช่องแสงที่สวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงมี inner courtyard ที่มองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทิ้ง feel ความเป็นบ้าน มันยังมีพื้นที่สีเขียวที่เราสามารถไปใช้ชีวิตระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย อันนี้เลยทำให้จิ๊บรู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆ
อืม
และข้อสุดท้ายสำหรับ checklist จิ๊บนะคะ ก็คือเรื่องของ area ค่ะ เมื่อกี้มาหารดูนะคะ 25 ล้านนะคะ กับ 470 ตารางเมตร เท่ากับว่าหารต่อตารางเมตรประมาณ 50,000 กว่าบาท
อืม
คือถ้าเกิดสมมติว่า 25 ล้านไปซื้อเพนท์เฮาส์หรืออะไรเงี้ย มันจะมีความไม่สะดวกเรื่องของการที่ว่าเขาเรียกว่าคู่ค้าดิวมาขึ้นห้องไหมคะ เราก็จะเขินเนาะ
อืม
แต่นี่คือเราเป็นออฟฟิศที่มันแบ่งแยกชัดเจนเลย มันก็จะค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือเรื่องของ area ในเรื่องของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย โครงการเนี่ยอยู่บนพื้นที่ 13 ไร่ แล้วก็มี 30 ยูนิต ซึ่งแน่นอนจิ๊บมีความรู้สึกว่าพอมันเป็นออฟฟิศด้วย แล้วก็มีความเป็น traffic ของธุรกิจอื่นๆ อยู่ใน area เดียวกันน่ะ
อืม
บางครั้งเราอาจจะได้คู่ค้าใหม่จากโครงการเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มามันจะรู้สึกภูมิฐาน ภาพลักษณ์ดี มีที่จอดรถ มี Security ตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้จิ๊บรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะจ่ายไป โครงการเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพี่คิมเห็นเนี่ยจะไม่ได้มีส่วนกลาง
อืม
อยู่ที่โครงการเลย คือข้อดีคือไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางแพง ไม่ต้องเสียค่า
อืม
maintenance แล้วก็เราจะกังวลเรื่องว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่ามีส่วนกลางแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วมันไม่คุ้มแต่เงินต้องจ่ายไป
อืม
แต่โครงการ Private Nirvana MATII อะค่ะ มี special กว่านั้นก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้ sport club ได้ ซึ่งตรงนี้ sport club ก็จะมีฟิตเนส มีเขาเรียกว่าเหมือนมียิมนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ใช้สำหรับลูกค้าโครงการเนี่ยหลังหนึ่งให้ถึง 4 ท่าน 1 ปีด้วย แล้วก็ในอนาคตพื้นที่ด้านหน้าของโครงการค่ะ ก็จะมี sport club ในอนาคตด้วย ซึ่งอันนี้จิ๊บว่ามันดีตรงที่ว่าเรื่องของการบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องของค่าส่วนกลางจะได้ไม่ต้องแพงมาก
อืม
ส่วนภายในโครงการเองเนี่ยเสาไฟอะไรใดๆเนี่ยใน area ของโครงการก็เอาลงดินด้วย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ดูเรียบร้อย แล้วก็ดูสวยงาม สุดท้ายแล้วนะคะ โครงการ Private Nirvana MATII นะคะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ นักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่มองเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักจิ๊บไม่ค่อยเห็นอสังหาในรูปแบบนี้นะคะ พูดเลยว่าแอบถูกใจมากๆเลย แล้วก็เข้ามาแล้วอยากให้ทุกคนเข้ามาดูความใส่ใจในรายละเอียด บางทีเราจะไปซื้อตึกแถวมา renovate ใหม่ เราก็ทำไม่ได้ขนาดนี้นะ
อืม
แล้วเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็แบบแปลนเนี่ยถึงแม้จะแบบเดียวกัน แต่สามารถดีไซน์ได้ตามใจเรามากๆนะคะ จะเป็นบ้านที่พักอาศัยทั้งหลังก็ได้สำหรับครอบครัวที่มีรถเยอะอันนี้เหมาะมากๆเลยหรือจะกั้นห้องเพิ่มก็ได้นะคะ
อืม
อย่างที่ 2 คือถ้าจะทำเป็นออฟฟิศก็สามารถทำได้เลย หรือถ้าเรามองว่าเราอยากได้พื้นที่แค่ด้านบนไว้ที่อยู่อาศัย ด้านล่างจะปล่อยเช่าเป็นคาเฟ่อย่างบ้านตัวอย่างมีทำเป็นร้านกาแฟด้วย แอบคิดว่าถ้าเป็นบาร์ตอนกลางคืนน่าจะแบบ
อืม
โอเคด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากที่จะปรับเปลี่ยนไปตามฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะนอกจากจะอยู่อาศัยได้แล้วนะคะ เรายังสามารถปล่อยเช่าได้เงินระหว่างการถือครอง และตามที่คุณคิมบอกเลย ใครอยากดูเรื่องของวิเคราะห์ทำเลมีอยู่ในคลิปคุณคิม Property Life นะคะ เจาะลึกทำเลเราจะเห็นได้ว่าเราซื้ออสังหามาแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำธุรกิจได้แล้ว ขายต่อในอนาคต ยังขายได้กำไร แล้วก็จากการเติบโตเนี้ยจิ๊บมองว่ามูลค่าของอสังหาที่เราซื้อค่ะ ก็จะเติบโตขึ้นไปด้วย เรียกว่าได้ไม่รู้กี่เด้งละตอนนี้ในการซื้ออสังหานะคะ ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจ และตามคอนเซปต์ของอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะแน่นอนเราอยากเอาชื่อโครงการมาสรุปเป็นจุดเด่นของโครงการนะคะตามชื่อโครงการ MATII เลยนะคะ
อืม
M คือ Multi Function พี่คิมเห็นด้วยไหมเรื่องนี้
อืม มากๆเลยครับ
เราคุยกันไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างที่ 2 ตัว A ค่ะคือ area area มี 2 อย่างคือพื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่จอดรถ อันนี้จิ๊บคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของโครงการนี้เลยนะคะ
อืม
ตัวต่อมาค่ะตัว T T จริงๆมี 2 T T แรกคือเรื่องของ time คือเรื่องของเวลา
อืม
เราประหยัดเวลาในการเดินทาง ถ้าเรามีออฟฟิศอยู่ในบ้าน อย่างที่ 2 คือเรื่องของ tycoon พอเรามีเวลาเราสามารถที่จะบริหารเวลาได้แล้ว เหมาะกับ tycoon tycoon คือแบบนักธุรกิจ
อืมผู้ประกอบการ
คนรุ่นใหม่ผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งอันนี้เหมาะมาก ๆ เลยในเรื่องของการบริหารจัดการเวลา Financial ทุกอย่างนะคะ ก็เหมาะกับธุรกิจ SME ละกันนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือเรื่องของ Innovation ที่นี่ใช้ Innovation จริงๆจิ๊บไม่ได้มองเรื่องแค่เทคโนโลยี แต่คือเรื่องของ Innovation ในการออกแบบที่มีการ
อืม
มีพื้นที่เป็นช่องว่างระหว่างตึกที่ทำให้ลดเสียงนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันสอดคล้องเรื่องของการใช้งาน แล้วภายในตัวโครงการยังมีระบบรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่า Innovation ใหม่ๆ อย่างเช่นมี Solar System หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่ช่วยประหยัดพลังงาน แล้วภายในตัวบ้านเองอะนะคะ เราอาจจะกังวลว่าปล่อยเช่าเขาไปแล้ว ค่าไฟจะมาคิดบ้านเราหรือเปล่า ที่นี่มีการแยก
อืม
ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าด้วยว่าถ้าเกิดออฟฟิศใช้ไฟเท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้น บ้านเราใช้ไฟเท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้น อันนี้คือมันสะดวกมากๆ รวมถึงภายในห้องนอนเองค่ะ มีระบบเพิ่มออกซิเจนภายในห้องนอนด้วยนะคะ เรียกว่าไลฟ์สไตล์ดีคุณภาพชีวิตดี รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ภายในโครงการนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่รองรับ EV Charge ด้วยสำหรับรถไฟฟ้าในอนาคตค่ะ และตัว I ตัวสุดท้ายอันนี้ต้องให้คุณคิมเลยในเรื่องของ investment ตัวสุดท้ายในมุมมองของพี่คิม investment สำหรับโครงการนี้ซื้อเป็นบ้านคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า
ผมว่าการ investment เนี่ยต้องเรียกว่าสามารถที่จะจัดสรรนะครับกระจายได้หลายรูปแบบเช่นจะปล่อยเป็นเช่าอยู่ทั้งหลังหรือว่าจะแบ่งคนละครึ่งก็ลดค่าเช่าลงไปแบบว่าบางคนอาจจะแบบไม่ต้องการก้อนใหญ่มากต้องการพื้นที่เท่านี้เนี่ยมันก็มาจัดสรรให้เหมาะกับผู้เช่าได้และพอคิดว่า demand ผู้เช่ามันหลากหลายเนี่ยนะครับทำให้มันมีปริมาณเข้ามาเราก็ขึ้นราคาได้ด้วยนะครับตาม
ค่ะ
demand ที่เข้ามาใหม่ครับ
ซื้อบ้านทั้งทีต้องได้ทั้งอยู่อาศัยที่ดีแล้วก็ลงทุนที่ดีด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะชมโครงการนะคะ ก็เข้ามาชมโครงการได้เลย ตอนนี้มีบ้านตัวอย่างให้ชมแล้วนะคะแล้วก็อยากให้เข้ามาดูจริงๆ เพราะจะได้เห็นไอเดียในเรื่องของการทำธุรกิจการออกแบบของที่นี่นะคะ และคราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ